ถ้าไปดูข้อมูลนะคะของทางเพจกรมการปกครองได้มีการชี้แจงด่วนค่ะยืนยันหนักแน่นนะคะว่าเลขบัตรไม่ซ้ำกันและพระอลงกตไม่ได้สวมบัตรประชาชนผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมดูเพจนี้ค่ะถ้าสังเกตดีๆจะมีความแตกต่างเรื่องของนามสกุลที่สะกดไม่เหมือนกันพระอลงกตนามสกุลพลมุขนะคะมีสระพอพานก็คือสระอูค่ะส่วนตัวของนายอลงกตซึ่งเป็นอดีตข้าราชการเกษียณที่เสียชีวิตนามสกุลพลมุขค่ะไม่มีสระอูที่พอพานนะคะแต่ว่าความสงสัยนั้นก็ยังไม่จบค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวไทย PBS ลองพิสูจน์ค่ะด้วยการใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะทดลองโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ปรากฏว่าผลที่ขึ้นที่หน้าจอ พบว่าบัญชีปลายทางค่ะเป็นกองทุนอาทรประชานาถซึ่งเป็นหนึ่งในมูลนิธิของวัดพระบาทน้ำพุอีกด้วยค่ะ
และหลังจากกรมการปกครองมาเคลียร์ประเด็นดราม่าเรื่องของชื่อนามสกุลแต่ไม่จบนะครับ หลายๆคนก็โต้แย้งบอกว่าอ้าวคนละคนกันจริงแล้วบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปผูกบัญชีพร้อมเพย์เปิดรับบริจาคได้อย่างไรนะครับมันจะบังเอิญเกินไปไหมซึ่งทางกรมการปกครองเขาก็ชี้แจงนะครับมีการชี้แจงในรายละเอียดนะครับบอกว่าผลการตรวจสอบทะเบียนราษฎร์เนี่ยพระอลงกตเดิมชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วครับปี 2552 เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นอลงกตพลมุขนะครับมีหลักฐานทำบัตรประชาชนทุกรายการเนี่ยเลขบัตรไม่เคยเปลี่ยนครับภาพถ่ายก็เป็นหลวงพ่ออลงกตในทุกครั้งส่วนเรื่องของใบสุทธิพระนะครับไม่ใช่เอกสารราชการแล้วก็ไม่ใช่หลักฐานยืนยันตัวบุคคลโดยกรมการปกครองนะฮะ
แน่นอนกรณีของนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นของตัวเองนะคะปรากฏภาพถ่ายในระบบก็พบว่าเป็นบุคคลเดียวค่ะไม่มีหน้าของบุคคลอื่นเลยนะคะส่วนเรื่องของประเด็นพร้อมเพย์ก็ไปพบว่าเลขบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตผูกบัญชีกับกองทุนอาทรประชานาถการดำเนินการนี้ค่ะก็มีการดำเนินการโดยธนาคารพาณิชย์และต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะ
พอไปดูเอกสารที่หลวงพ่ออลงกตเผยแพร่นะครับเพื่อที่จะรับวุฒิการศึกษาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อปีการศึกษา 2540 ทางเว็บไซต์นะครับมีการระบุเอาไว้ว่าชื่อเดิมคืออลงกตพลมุขนะครับเกิดวันที่ 9 ธันวาคม 2496 ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับก่อนที่จะอุปสมบทเนี่ยเคยรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในเอกสารที่ใช้ในการบวชเนี่ยชื่อนามสกุลของหลวงพ่ออลงกตนะครับก็คืออลงกตพลมุขครับไปตรงกับชื่อของข้าราชการกรมชลประทานคนหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาข้าราชการคนนี้เนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อนนะครับและที่สำคัญไม่ใช่แค่ชื่อและนามสกุลที่ตรงกันนะครับเลข13หลักในใบสุทธิพระอลงกตเนี่ยไปตรงกับเลขบัตรประชาชนทั้งหมดกับนายอลงกตพลมุขที่เสียชีวิตไปแล้วนอกจากนั้นที่ตรงกันอีกก็คือชื่อของบิดาที่ระบุชื่อเสริมวิทย์พลมุขนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการสืบค้นหาไปเจอบทความนี้ค่ะคุณผู้ชมในนิตยสาร Reader's Digest นะคะที่ตีพิมพ์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2540 ค่ะที่เขียนถึงประวัติของหลวงพ่ออลงกตมีการไฮไลท์คุณผู้ชมจะเห็นด้านซ้ายด้านล่างค่ะเขาไฮไลท์ว่าเขาพยายามกัดฟันเรียนต่อจนจบเข้ารับราชการที่กระทรวงเกษตรพร้อมดื่มหนักและประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายครั้งที่สำคัญนะคะของประเด็นของบทความนี้ก็คือเรื่องการทำงานที่กระทรวงเกษตรแบบเดียวกันกับนายอลงกตพลมุขซึ่งเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะ นอกจากนี้นายอลงกตพลมุขคนละคนกับพระอลงกตจริงหรือไม่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเพื่อที่จะไปสอบถามความจริงนะคะเพราะว่ากรณีการที่มีชื่อบุคคลในทะเบียนราษฎร์อลงกตพลมุขเป็นข้าราชการกรมชลประทานที่เสียชีวิตเนี่ยมีชื่อตรงกันกับพระอลงกต เรื่องนี้เป็นอย่างไรพอลงพื้นที่ไปค่ะก็ไปสอบถามแล้วก็ไปเจอวงญาติของนายเสริมวิทย์พลมุขอายุ 84 ปีค่ะซึ่งเป็นบิดาของผู้เสียชีวิตนะคะยืนยันชัดเจนว่าพระอลงกตไม่ใช่ญาติแล้วก็ไม่ใช่ลูกชายของตัวเองค่ะแล้วก็เล่าว่ามีลูกชายอยู่ 3 คน ปัจจุบันเหลือเพียงคนกลางเท่านั้นส่วนลูกชายคนโตและคนเล็กเนี่ยก็คือคนที่ชื่ออลงกตพลมุขเนี่ยค่ะเสียชีวิตไปแล้วประมาณ 2 ปีแล้วทางครอบครัวนี้ก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพระอลงกตวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
คือรู้จักชื่อ
มาไปเกี่ยวนามสกุลทำไมรู้จักแต่
อืม
วัดก็ยังไม่เคยไป
ชื่อ ไม่เคยเห็น
อืม
แต่ว่า
หน้า
หน้าก็ไม่เคยเห็น
เออ
หน้าก็ไม่เคยเห็น
เห็นแต่ในโทรทัศน์อะเนาะ
ฮะ
เห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
เห็นแต่
เห็นแต่ในตัวเห็นแต่ในรูปในอะไรต่างที่เขา ไปจีนก็ส่งมาให้นั่นแหละ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
อ่า
ไม่เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
ทางญาติเขายอมรับนะครับว่าเคยเข้าใจผิดเหมือนกันเพราะเห็นว่านามสกุลเนี่ยเป็นนามสกุลเดียวกันก็เลยคิดว่าพระอลงกตเนี่ยอาจจะเป็นญาติหรือเปล่านะครับแต่พอไปสอบถามข้อมูลจริงๆก็พบว่าเป็นคนละบุคคลกันครับ
ทำไม ชื่ออลงกต นามสกุลพลมุขเหมือนกันกับอาจารย์
พระบาทน้ำพุ
ของวัดพระบาทน้ำพุเลย
อา
แกก็ ฉงนเนาะ
อืม
ตกใจเนาะแล้วทีนี้ไปดูชื่อพ่อแกก็มาดู พ่อของอาจารย์อลงกตที่วัดพระบาทน้ำพุอุ้ยทำไมเป็นน้าเราเป็นตาเรา
เขาก็รู้ตอนนั้นแหละ
อืม
เป็นเสริมวิทย์แล้วเสริมวิทย์พลมุข
อืม
เอาแล้วทำไมแม่ก็ยังชื่อวิไลวรรณพลมุขอีก
อืม
อุ้ยทำไมมันชนกันจัง
อืม
ก็เลยมาคุยกันอยู่บ้านหลังนี้แหละ
อา
เฉลิมพลมาคุยให้ฟังก็ในกลุ่มเพื่อนเนาะ
จะได้เป็น
ค่ะ
ในกลุ่มสกุลในกลุ่มญาติไอ้พลมุขเนาะก็มาคุยกันได้
ญาติ อา ค่ะ
เป็น
หยอกเย้ากับตา
ลูกของพี่ชายไอ้นั่น
อา
หยอกกับตาตา เจ้ามีลูกชายที่เป็นพระอาจารย์โด่งดังแล้วนะ
อา
เราไปเยี่ยมลูกเราดีไหมทำเป็นหยอกเย้ากันนะ
เออ อาๆ
เนี่ยค่ะถ้าฟังครอบครัวก็คือไม่เคยเจอกันมาก่อนเคยเห็นแต่ในทีวีแล้วก็ยังมีการพูดจาหยอกเย้าด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเรามีญาติเนี่ยเป็นพระซึ่งท่านค่อนข้างมีชื่อเสียงจะไปพบท่านกันดีไหมอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วครอบครัวนี้เขาบอกนะคะว่าพอมีนามสกุลเดียวกันก็มีข้อกังวลเหมือนกันเพราะว่าพอมีนามสกุลเดียวกันอาจจะทำให้เกิดความสับสนโดยเฉพาะเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าเอกสารทางราชการที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตประจำวันด้วยค่ะนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวไทย PBS ยังไปสอบถามกับนายเฉลิมพลพลมุขประธานมูลนิธิธรรมรักษ์ค่ะได้รับการชี้แจงนะคะเรื่องที่หลวงพ่ออลงกตเนี่ยชื่อตรงกับนายอลงกตพลมุขอดีตข้าราชการที่เสียชีวิตตัวของนายเฉลิมพลอ้างว่านายอลงกตพลมุขเป็นญาติสนิทของตัวเองค่ะแล้วตอนที่มีงานศพของนายอลงกตที่เสียชีวิตเนี่ยตนเองก็ไปร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมด้วยนะคะโดยได้ไปพูดคุยกับญาติคนอื่นๆว่าชื่อนามสกุลเหมือนกันแต่ไม่เคยได้ลงรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้ถามภรรยาของนายอลงกตด้วยนะคะว่าเหตุใดชื่อนามสกุลจึงมาเหมือนกับหลวงพ่ออลงกตนายเฉลิมพลบอกว่าไม่เคยทราบเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยไปถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อมาก่อนเพราะว่าแม้แต่นามสกุลเดียวกันกับตัวเองที่ตรงกับหลวงพ่อก็ไม่เคยไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะว่าเป็นญาติกันหรือว่าเป็นญาติฝ่ายไหนค่ะ
เลขบัตรประชาชน 13 หลักเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่ข่าวที่เสนอออกไปเนี่ยไปเช็ค 13 หลัก ตรงกันหรือเปล่าระหว่างอลงกตผักไห่กับอลงกตวัดพระบาทน้ำพุผมไม่ทราบ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ แต่อลงกตที่ผักไห่เนี่ยเป็นญาติใกล้ชิดผมโดยตรง
นะครับอีกด้านหนึ่ง Thai PBS ก็เดินทางไปที่บ้านพักของกรมชลประทานนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ไปพบกับภรรยาของนายอลงกต พลมุขครับ บอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยเคยมีบิลนะครับเป็นบิลที่เรียกเก็บค่าโทรศัพท์ของสามีส่งมาที่บ้านหลังนี้ที่อาศัยกันมานานนับ10 ปีนะครับแต่ชื่อสามีกลับมีคำนำหน้าว่าพระภิกษุอลงกต ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าจนมารับทราบเรื่องก็ตอนที่มีข่าวว่าชื่อของสามีเนี่ยไปตรงกับชื่อของพระอลงกตนะครับทั้งที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุด้วยครับ
ชื่อว่าพระภิกษุอลงกต พลมุข ก็ยังคิดว่าทางบริษัทเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าทำไมไม่เป็นนาย ก็สงสัยแค่นั้นแหละก็ ไม่ได้คิดอะไรเยอะอะค่ะ
บิลเนี้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ค่าโทรศัพท์ตั้งแต่สมัยเขาอยู่นะคะ
อ่า
เขาใช้รายเดือนเนี่ย ค่าเป็นค่าโทรศัพท์แต่เป็นชื่อแฟนบ้านเลขที่แฟนทุกอย่างของแฟนหมด แต่ไอ้คำนำหน้าน่ะมันเพี้ยนแค่ตรงนั้นนะคะ
คือ ชื่อที่อยู่ก็เป็นที่นี่เลย
ใช่ใช่
คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านไลฟ์นะคะอย่างใน TikTok เนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครไปตามหาญาติของหลวงพ่ออลงกตบ้างนะคะทำไมไม่ไปสอบถามถึงฝั่งนั้นหรือว่าทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เข้าไปตรวจสอบไม่ต้องห่วงนะคะตอนนี้ตำรวจได้ทราบเรื่องแล้วเพราะว่าพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามก็เปิดเผยว่าตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะกรณีที่ชื่อและนามสกุลของหลวงพ่ออลงกตไปตรงกับชื่อและนามสกุลของนายอลงกต พลมุขข้าราชการกระทรวงเกษตรที่เสียชีวิตซึ่งตำรวจตั้งประเด็นการตรวจสอบไว้หลายประเด็นค่ะประเด็นแรกการสวมชื่อเนี่ยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ประเด็นที่2ถ้าสวมชื่อเนี่ยสวมชื่อเพราะสาเหตุอะไรและประเด็นที่3ถ้าสวมชื่อและถูกนำไปใช้หรือว่าก่อให้เกิดความผิดมีความผิดจริงหรือไม่ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องของการไปพบศพในพื้นที่ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับทางเจ้าหน้าที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยได้ทำหนังสือขอข้อมูลทะเบียนราษฎร์จากทางเทศบาลจำนวน 19 รายชื่อจากศพทั้งหมด 20 ร่างนะครับในจำนวนนี้วัดยืนยันข้อมูลได้1คนที่ญาติมายืนยันความประสงค์ของผู้เสียชีวิตจะอุทิศร่างให้กับวัดเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานครับเบื้องต้นเทศบาลเนี่ยมีการตรวจสอบในฐานข้อมูลพบมีการแจ้งตาย 15 คนยังเหลืออีก 4 คนนะครับยังไม่พบข้อมูลคาดว่าเป็นข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลก่อนที่จะมีทะเบียนราษฎร์ครับคาดว่าจะได้รับคำตอบในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนี้และในสัปดาห์หน้าครับทางเทศบาลเขาสามยอด จึงมีการสั่งเปรียบเทียบปรับวัดครับศพละ 2,000 บาทจำนวน 20 ศพด้วยกันเนื่องจากว่าเก็บศพไว้โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งมีความผิดตามพรบสุสานและฌาปนสถานครับ
มีอำนาจเปรียบเทียบปรับซึ่ง ผมก็ได้ประสานเบื้องต้นนะครับจากทางฝ่ายกฎหมายของวัดเนี่ยก็ ทางส่วนนี้ก็ยินดีที่จะเข้ามาดำเนินการเมื่อมีหนังสือเชิญมาพบจาก เจ้าพนักงานต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวเปิดทำการมาวันจันทร์เนี่ยก็จะเริ่มติดตามเรื่องนี้แล้วก็ดำเนินการ
และวันนี้ค่ะทีมทนายความของวัดพระบาทน้ำพุก็เตรียมแถลงชี้แจงในประเด็นต่างๆที่อยู่ในความสงสัยของสังคมนะคะซึ่งนัดแถลงในเวลา 13 นาฬิกาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเลื่อนการแถลงข่าวมาแล้วถึงประมาณ 3 ครั้งด้วยกันค่ะ